สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมบลูนะครับวันนี้ ในเกม BlockmanGo นะครับวันนี้ก็ที่สุดในตอนนี้นั่นเองไม่ใช่ rune ที่สุดเขาเรียกว่า เซต rune ที่ทำ damage ได้สูงที่สุดนะครับในตอนนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเซต rune นั้นก็คือเซตนี้นะครับ นะเป็นเซต rune เจาะเกราะนะครับผมคือถ้าใครมี rune เจาะเกราะเลเวล4เนี่ยก็คือใส่เต็มหมดเลยนะครับไม่ต้องใส่ critical เหมือนผมก็ได้นะครับเนื่องจากกูไม่มีนั่นเองทุกคนที่เล่นกันบ่อยก็ได้รู้นะครับก็คือนะครับ rune ระเบิดนั่นเองครับก็คือ rune เพิ่มเจาะเกราะ 10% นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราใส่ rune เจาะเกราะเลเวล4ครบเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเจาะเกราะได้หมด49% นะครับถ้าเราใส่เจาะเกราะนี้ไปด้วย 10% นะครับก็คือมันจะเพิ่มเจาะเกราะเป็น 59% มันก็จะ เพิ่มเจาะเกราะอีก 10% นะครับก็คือจาก 59 เป็น 69% นั่นเองครับซึ่งเป็นอะไรที่ ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับผมนะ rune สีเหลืองนะครับแนะนำให้ใส่เป็น rune อาเรสทั้งหมดเลยนะครับเลเวล4ทั้งหมดเลย rune พระเจ้าอันนี้แหละนะครับผมก็คือมันจะทำให้เราเก็บมรกตนะครับ1ชิ้นเนี่ยมันจะทำให้เราตีแรงขึ้น 1% นั่นเองครับผมสูงสุดที่ 20% ก็คือมันจะเพิ่ม damage ให้เรา 20% นั่นเองผมให้ใส่เป็นอัศวินสีน้ำเงินนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่เป็นนกฟ้าผ่าทองนะครับแต่ซึ่งผมไม่มีนะ ซึ่งถ้าใส่ตัวเนี้ยกับ อัศวินสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรที่แรงมากนะครับเพราะว่า damage สูงสุดที่อัศวินสีน้ำเงินทำได้นะครับก็คือเพิ่ม damage มากสุดคือ 80% นะครับแล้วนกฟ้าผ่าทองทำได้มากสุดคือ 130% นะครับผมแรงขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าในจังหวะที่ตีเนี่ยผมใส่ rune critical มาเลยใช่ไหมถ้ามันติดคีไปด้วยเนี่ย มันก็จะแรงขึ้นอีก 100% ใช่ไหมก็คือคีก็คือ damage คูณ2นะ380% นั่นเองนะผมก็คือตีแรงขึ้น 380% นะครับผม โอเคเดี๋ยวพูดอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเซตนี้ผมทำการทดสอบมาแล้วนะครับซึ่งมันแรงมากจริงนะครับนี่ขนาดผมยังไม่มีนกฟ้าผ่าทองแถมใส่ rune ไม่ครบด้วยนะครับมันก็ยังแรงมากขนาดนี้นะครับแล้วนึกสภาพถ้าเกิดว่า ทุก skill อ่ะมันทำงานพร้อมกันแล้วติดคีด้วยอ่ะ แล้วเรามีมรกต20ชิ้นนะครับผม บอกเลยว่าตีเข้า damage 10อ่ะมันก็จะเพิ่ม damage ไปอีก 380% อ่ะ ก็คือแบบโอ้โหแรงมากครับเอาง่ายคือสามารถ one hit kill ได้นั่นเองนะครับผม คือศัตรูมีเกราะเนี่ยไม่ต้องสนนะเพราะว่าเราตีทะลุเกราะอยู่แล้วเพราะเรามี rune เจาะเกราะนั่นเองนะครับ โอเค มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับมันจะแรงแบบที่ผมโม้ไว้หรือเปล่าเนี่ยครับผม นะซึ่งมันก็น่าจะแรงอยู่แล้วนะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะเพราะว่ามี ผู้เล่นหลายคนแบบผู้เล่นระดับสูงๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็ใช้เซตนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แรงมากนะครับผม พวกที่เล่นในโหมดจัดอันดับอะไรพวกนี้นะครับผมก็ใส่เซตนี้ก็มีให้เห็นเยอะนะครับ เราจะมาดูกันนะครับตอนนี้ผมเปิด ตัวเลขแสดงความเสียหายไปแล้วนะครับรอผู้เล่นอีก1คนนะครับตอนนี้ เราจะได้มาดูกันนะว่ามันจะแรงแบบที่ผมโม้ไว้หรือเปล่านะครับ แต่ข้อเสียของ skill นี้นะครับผมขออนุญาตพูดข้อเสียเลยแล้วกันนะครับก็คือมันใช้เวลาฟาร์มนานนั่นเองนะครับซึ่งเราจำเป็นที่ต้องวิ่งฟาร์มมรกตเนี่ยให้ครบ20 ชิ้นนะครับผม20 เม็ดนะครับ แถมเราต้องไปฟาร์มของฟาร์มเพชรเพื่อเพิ่ม damage อีกถ้าเราอยากให้มันสุดจริงๆนะ แต่ถ้าใครไม่อยากสุดก็เอาแค่นี้ก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับผม ประมาณนั้น ห้อม อุ๊ย บินได้เฉย ไปไหนน้องมานี่โอ้โหเลือดเหลือ12โอ้โห เขาไม่น่ายอมผมฆ่าง่ายๆแล้วล่ะครับทุกคน เราไปพังเตียงเลยละกัน ไหนๆก็ไหนๆละ โอเค มา เรามาสู้เลยดีกว่ามา โอเค ดูว่าเขาจะเก่งหรือเปล่านะครับมา เงียบโอเคสรุปก็ไม่ได้เก่งนะครับ แม่ เมื่อกี้โดนระเบิดผม <laughs> โดนระเบิดผมกระโดดลงไปนะมีแบบมีชั้นเชิงนะครับนึกว่าจะแบบรูนสูงอะไรอย่างนี้เล่นมานานที่ไหนได้ <laughs> เอ้ยโดนตี3 ครั้งไปซะแล้วนะครับแม่นึกว่าจะเจอตึงให้ตายสิ แต่ไม่เจอตึงก็ดีแล้วนะครับเราจะได้เล่นสบายๆหน่อยนะครับไม่อยากเครียดเยอะนะ อุ๊ยอ้าวล่วงเองเฉยอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเขานะเขาตกเอง โอเค โอเคตอนนี้เรามีที่ให้ฟาร์มของแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาฟาร์มสีเขียวกันดีกว่า ฟาร์มคิวนะครับเพื่อเพิ่ม damage ของเรานั่นเองนะครับ อุ๊ย มาสู้กัน โอเค อุ๊ยได้คิวฟรีด้วย <laughs> ชิวจัดนะครับเดี๋ยวเก็บของก่อนแป๊บนึงเงียบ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  โอเค พวกนี้เผื่อได้เพชรไงเผื่อได้เพชรเพิ่มนะครับโอเค ทุบเตียงเลยละกัน <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไม่อย่าเพิ่งข้ามหมดนะตอนนี้เราจะ แบบว่าฟาร์มของก่อนนะฟาร์มอะไรให้มันครบก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังตีเข้า critical damage แค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน เงียบเงียบซอยเลยน้อง <coughs> โอเค เราไปดีกว่าเขาน่าจะเปิดเตียงให้เราทุบนะเมื่อกี้แต่เราไม่ทุบนะเราปล่อยเข้าไปนะครับ แล้วจะไปลองท้ายเกมนะว่ามันจะแรงแบบที่โม้กันไว้หรือเปล่านะครับผมต้องมีแบบหลักฐานให้ดูไงโม้ไว้แล้วนะครับผมไม่ใช่โม้เหม็นไม่มีหลักฐานนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มของก่อนแล้วกันแป๊บนึง ปล่อยให้คนอื่นเขาสู้กันไปนะครับแต่เราก็ฟาร์มของก่อนชิวๆไปนะครับผมทุกคน โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ Emerald นะเพราะว่าเราจะเก็บเอาไว้ก่อนนะตอนนี้ โอเค มีอะไรบ้างวะ โอเค ตอนนี้ตีแรงขึ้นแค่ 6% นะครับเราต้องเก็บให้ครบ20อันนะเพื่อตีแรงขึ้น 20% นะครับผม แต่สัตว์เลี้ยงผมยังเพิ่งเวล1เองนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันตีแรงได้มากสุด 40% นะครับผมซึ่งถ้าบวกนี้ไป 20% ก็แค่ 60% นะครับผมมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ แต่ไม่เป็นไรเราใส่ rune critical มาน่าจะตีติดคีรัวๆอะไรอย่างงี้นะครับ อุ้ยโหดอยู่แล้วเนี่ย อ๋อนี่เขาใช้แบบ step แบบหมุนรอบตัวไงที่เหมือนที่ผมเคยใช้นะครับผม ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับเก่งอยู่ โอเคนี่ตัวหนึ่งอ้าวสวัสดีเพื่อนเอ้า อย่าเพิ่งนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อนอย่าเพิ่งตีกันได้ไหม เราเก็บนายไว้เป็นหนูทดลองก่อน นี่ คนจริงเราต้องแบบนี้นะครับ เรารอดูตอนท้ายเกมครับ โอเค เก็บก่อนซื้อดาบเพชรเลยแล้วกัน เราจะมาลองก่อนนะครับว่า damage สูงสุดที่เราทำได้เนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับผม จะเหมือนที่โม้ไว้หรือเปล่าไอ้น้องอะไรประมาณนี้ นะครับ เอาแล้วเพื่อนเราตายแล้วเอ้าโอ้โหเพื่อน ดูงี้น่าจะฆ่าสีแดงก่อนนะครับแม่ ไม่มีคนไว้ test damage เลยให้ตายเสีย ไม่เป็นไรสู้กับสีแดงก็ได้หวังว่ามันจะไม่กระโดดฆ่าตัวตายนะถ้ามันโดดนี่กูได้ถ่ายใหม่เลยนะทุกคน อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ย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 ใจเย็นน้องใจเย็น ใจเย็น เรายังไม่อยากฆ่านายตอนนี้อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนแป๊บนึง นี่เรากำลังฟาร์มอยู่ดีๆพี่แกจะมาฆ่าผมทั้งนั้น แป๊บนะเพื่อนมา เดี๋ยวเราขอ ฟาร์มก่อนนี่นะ เพราะว่าเราจะตีได้แรงสุดกี่ damage นะครับ นี่ตอนนี้มี 14% แล้วมัน lag จังวะเกมโอ้โห น่าจะเป็นเพราะผมอัดคลิปชัดเกินไปด้วยหรือเปล่าเอ้ยอย่าอย่า อย่า อย่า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 เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเอ้ย บินเลยเนาะ เอ้ยให้เราฟาร์มก่อนดิเพื่อน เราฆ่านายตอนนี้ก็ได้นั้นระวังนะ โอ้ยเจ็บจังเลย กินก่อนกินแอปเปิ้ลก่อนเนาะ ใจเย็นๆ bro ใจเย็นๆเราขอฟาร์มก่อนได้ไหมอุ้ยเพชรตรงนั้นน่าสนใจจังขอนะไปละ <laughs> ขอก่อนละกันเฮ้ยอย่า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 ตอมออย่าตอมอ no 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 ตกซะงั้นเอากูติดเลยเอา ไอ้เพื่อนอย่าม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 าไม่ ไม่เพื่อนไม่ไม่ที่นี่เราไปทำแบบนั้นกัน โอ้โหเราจะได้ฟาร์มนะคน เนี่ยแล้วอีกแค่2อันก็เต็มแล้วอย่าเพิ่งนะเพื่อนเราขอฟาร์มก่อนได้ไหม โอ้โห พี่เกมไม่ให้เราฟาร์มเลยครับทุกคน ตายสิ อุ้ย ใจเย็นๆได้ไหมโอ้โหนี่ก็วิ่งตามจะฆ่าผมให้ได้อย่างนั้นแหละโอ้โห มรกตก็ยังมีไม่ครบนานโอ้เชี่ย ไปด้านนู้นก็ได้ปะ ไปเก็บด้านนู้นก็ได้ เฮ้ยไม่ชิวเลย รู้งี้จะฆ่าสีแดงก่อนนะค่อยไปฆ่าสีน้ำเงิน เอ้ย ไม่รู้ไงมันสิ่งที่เราแบบเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับผมตอนนี้ก็พยายามฝืนฟาร์มไปก่อน <laughs> มันจะได้เต็มไหมในวันนี้โอ้โห enchant เรานะครับ หรือเราจะฆ่าเขาดี ทุกคนเราฆ่าเขาเลยแล้วก็แบบไปเริ่มเกมใหม่ดีไหมอะไรอย่างงี้ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น โหเอาซะเกือบตายแม่ พี่ชายก็โหดเกิน ใจเย็นๆได้ไหม โอ้โห แม่ง ไม่กะให้ได้เล่นเลยนะครับ คนกำลังฟาร์มโอ้แหลกแหลกเชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่ฟาร์มแม่งเลย ไม่ง้อด้วยชื่อ อ้าว โอ้โหแม่งตามมาพังตุ๊กตาบาร์บี้อันแสนน่ารักของกูแม่งเลย นายพังตุ๊กตาบาร์บี้เราทำไมเพื่อนโอ้ยเชี่ยพ่อ เฮ้ย ครบยังเนี่ยโอ้19อ่ะโอ้เหลืออีกอันเดียวเดี๋ยวลองก่อน แบบนึงเพื่อนเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยอย่าพึ่งเพื่อนลงไปก่อนลงไปก่อน ฟาร์มก่อนแป๊บนึง เป็นไงเมื่อกี้ทุกคนเห็น damage ไหม ขนาดแค่ ไม้ stick อันเดียวนะ damage 6.7โอ้โหจะรั่ว อันนั้นไม้ stick คือ damage เท่าหมัดเลยนะประมาณ damage 1อ่ะ คือตอนนี้คือมันตีติดตุ๊กตาคือแม่งตีแรงขึ้นแบบ600%นะใช่ ปกติไม้ stick มัน damage 1นะไปเออแม่งแรงขนาดนั้นเชียวนะครับ น่าเป็นเพราะเรา challenge ตันด้วยแหละนะครับ ไอ้นี้ก็ตามกูไม่เลิกเลยโอ้เชี่ยโอ้โหเจ๊ตกใจแม่งวิ่ง <laughs> วิ่งไวจังวะเฮ้ย กูจะรั่วเลยวิ่งอย่างไวเอ้ย ใจเย็น น้องชาย พี่ชายขอฟาร์มก่อน ภาษาอะไรวะเนี่ย ไม่รู้แหละ โดบยาน้องแงบนี่ใส่เกราะเลย ไอ้น้องอ้าว เอา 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 เอากูยังไม่ตีเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ย เอา อะไรวะ เราก็แล้วเพิ่งอัพเตรียมมาโอ้ย อีกตาหนึ่ง <laughs> อีกตา โอเคทุกคนมา เรามาเริ่มใหม่นะครับในตาใหม่ครับ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าภาพมันจะเหมือนเดิมไหมนะเพราะว่าผมใช้คนละโปรแกรมอัดนะโปรแกรมนี้มันลื่นกว่าเยอะเลยนะครับผม เป็นโปรแกรมที่ติดมากับโทรศัพท์นะ โอเคภาพอาจจะไม่สวยเท่าโปรแกรมที่โหลดมาจาก Play Store นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างดีกว่านะครับ โอเค เราฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มคิวไปก่อนนะครับ เกมนี้จะฟาร์มง่ายอยู่นะครับจากที่ดูนะ เดี๋ยวเราเอาตุ๊กตามากับนี่เนาะ หวังว่าจะไม่มีคนมานะเว้ย เดี๋ยววางตัวฟาร์มไว้ตรงนี้นะวางตรงไว้ตรงนี้แล้วก็ วางตุ๊กตาไว้ด้านบน ประมาณนี้นะครับ เราฟาร์ม emerald ไปในตัวด้วยนะครับผมประมาณนั้นโอเค เราฟาร์มก่อนนะต้นเกมฟาร์มก่อนเราผมจะรีบฟาร์มให้เร็วๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรารีบฟาร์มให้มันเสร็จเร็วๆเลย รู้สึกว่าตอนนี้มีคนตึงด้วยนะครับ ไวเราไว เพื่อนอย่าพึ่งได้ไหมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง จัดการก่อน <coughs> ขออนุญาตไม่สนใจครับตอนนี้ผมเพิ่งอัดมาได้2 นาทีนะ2 นาทีแบบของ full ขนาดนี้แล้วเร็วมากถือว่าเร็วอยู่นะ โอเค แย่งของกูฟาร์มวะเฮ้ย โอ้ย วิแม่ง <laughs> แย่งฟาร์มโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมมันได้ช้าแม่งเลยมีตัวแย่งฟาร์ม อย่าพึ่งสู้เลยนะฮะกู วิ แม่ง ยิ่งหงุดหงิดอยู่นะเพิ่งเมื่อกี้ตาเมื่อกี้ยังไม่ทดสอบนึกว่าแบบจะได้นั่งชิวๆหลังอัดคลิปเสร็จซะแล้วแม่งพี่แกกระโดดลงไปซะงั้นกูจะรั่วเลยหาทางช่วยให้ขึ้นมาก็ไม่ได้เป็นศัตรูนะครับ เฮ้ย มา damage อย่างเดียวตอนนี้ all in damage เว้ย ตอนนี้ไม่อะไรมากครับอยากทดลองเฉยๆเนี่ยว่าแม่งจะตีได้แรงสุดเท่าไหร่นะครับอ่ะเต็มแล้วเนี่ยลองดูดิมึงเท่าไหร่วะมาดิ เกาะทองเต็มตัวเนี่ยอ่ะ เนี่ย damage ครบแล้วเนี่ยโชว์ดิโชว์คนดูไปหน่อย damage 14ครับ จัดไป วิ่งไป เราฟาร์มก่อนนะครับ แม่งเวลาให้สู้ก็ไม่สู้ไอ้เหี้ยเอ้ยสภาพแต่ละตัวแม่ง <laughs> กูก็พูดไปเหี้ยใครจะสู้กูได้วะเหี้ยรูนขนาดนี้ สู้ก็ตายดิใช่ไหมเพื่อน เอาสู้กันไปเองแล้วกันช่วยด้วย อ่ะจะสู้เหรอ กูตีแรงขนาดนี้ยังจะสู้เหรอ อ่ะ สู้เขาหน่อยเว้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ของเราครบแล้วนะพวกอะไรพวกนี้นะ เพชรอะไรต่างๆครบแล้วนะครับตอนนี้ เราเริ่มไล่ล่าเลยแล้วกันนะตอนนี้ของเราครบแล้วนะทุกคนเนี่ยตอนนี้คือ damage สูงสุดแล้วนะ เรามาดูกันว่า จะตีเข้ามากสุดเท่าไหร่นะครับผม เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด เกราะทองตัวนี้น่าจะตีเข้าตอนใส่เกราะทองนั้น damage 14นะที่ผมเห็นใช่ไหมหรือผมตาฝาดหรือเปล่า นี่ดูมือเปล่าอ้าว <laughs> มือเปล่า 3.6 ได้อยู่ ดูดิเป็นไง โอเคเรายังไม่ยุ่งกับเขาแล้วกันนะให้เขาขึ้นมาก่อนนะเผื่อเราจะได้แบบดู damage ทีหลังนะครับว่าตีเข้าเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ โอเค มาสู้กันหน่อย เดี๋ยวลองหนก่อนเผื่อเขาเอาระเบิดเพชรวางใส่นะจะได้ไม่อะไรมากนะครับโอเค อุ๊ย ขอสู้ด้วยหน่อยได้ไหม นี่ไงตีไปหนึ่งทีตีไปสองทีเท่าไหร่วะ เอ้าโอเค นึกว่าตายนะครับ เพื่อนมานี่โอ้โห ไม่รู้จะไปหาเปิดห้องเล่นกับ FC ดีไหมเนี่ยฮะ เท่าไหร่วะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม กูก็ไม่เห็นนะครับทุกคน เดี๋ยวรอก่อนที่เราเอาทองให้ดิ เอาทองไหมทอง เก็บไปลองดูดิ11ครับ11ตีแรงสุดเกาะทอง11ว่ะ คนนี้น่าจะ talent เต็มแถม rune ไอ้นี่ rune ป้องกันเลเวล3 max นะครับผม ถือว่าแรงอยู่นะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ <coughs> เดี๋ยวรีบจบเกมเลยก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไงอัดมา7 นาทีแล้วตอนเนี้ยโอ้โห นานจัดอะนะ สู้กันหน่อยโอ้โหพี่ชายไปไหนเนี่ยฮะเอา <coughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผม damage ที่แรงที่สุดที่เห็นนะก็คือ damage 15นะครับ15กว่า 15.4หรือเปล่าวะ ถือว่าแรงอยู่นะคือเลือด คนเราอ่ะที่มีอยู่ในเกมเนี้ยส่วนใหญ่มันจะมี คนที่เขาเล่นเก่งๆอ่ะสมมติจะมีเลือดที่25กันนะถ้ามีเลือดเยอะกว่านั้นแปลว่า rune เขาไม่ค่อยดีนะก็คือเขาใส่ rune เพิ่มเลือดแทนนะครับแทน rune ป้องกันนั่นแหละนะครับผม เลือดมันก็เลยดูเยอะๆหน่อยนะครับ ซึ่งตีเข้า damage 15เนี่ยนะก็ถือว่าแรงนะแล้วคนเมื่อกี้คือเลือดเขามี25ผมทายว่าเขาน่าจะมี rune ป้องกันน่ะเลเวล3 max อยู่นะผมก็คือตีเขาเข้า damage 11นะก็ถือว่าแรงอยู่นะdamage 11อะนะครับผม ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับคือแบบถ้าเลือดเหลือ20ก็แบบ2ครั้งตายอ่ะคือถ้าแบบติดคีแบบนั้นอ่ะ นะผมก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ โอเค ก็เอาไปลองเล่นกันได้นะ ใครมีเงินมีกระตังหน่อยนะครับ ก็ไปซื้อ หาซื้ออะไรพวกนี้นะ นกฟ้าผ่าทองก็มีเงินก็ซื้อไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ น่าจะต้องรอปีหน้าเขากลับเอามาขายนะครับผมเขาน่าจะกลับเอามาขายอยู่มั้งนะน่าจะเอากลับมาขายอยู่นะปีหน้าก็รอไปแล้วกันนะผมว่าผมก็น่าจะซื้ออยู่แหละนะครับผมนกฟ้าผ่าทองนะเพราะว่าถ้าไม่ซื้อนะมันสู้คนอื่นไม่ได้นะครับผม โอเค กิจกรรมต่างๆ ก็เนี่ยพัฒนาเข้ามาประมาณนี้แหละนะครับผมก็มาหาเลือกดูเอานะครับผมส่วนมากก็เอาของเก่ามาขายหรือไม่ก็มีกิจกรรมใหม่ๆที่สำหรับสายเติมอย่างเดียวนะครับของฟรีก็มีนะนี่ของฟรีเข้ามารับของพวกบัตรต่างๆพวกนี้นะครับผมนี่ก็มีการสำรวจอะไรพวกนี้นะ ก็สายฟรีเข้ามาเล่นได้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตที่แรงที่สุดนะเนี่ยผมดู rune อีกครั้งหนึ่งครับประมาณนี้นะครับผม โอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ